โรคต่อมลูกหมากโตเป็นอย่างไร เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นก็อาจกดทับท่อปัสสาวะให้ตีบเล็กลง ส่งผลให้คนไข้มีอาการปัสสาวะติดขัด พบในผู้ชายอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป และโดยเฉพาะในผู้ชายสูงวัยอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป จะพบมากเป็นพิเศษ มักมีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่พุ่ง ต้องเบ่งเมื่อเริ่มปัสสาวะ
ในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งก็เรียกว่า five alpha reductase type two type two ก็จะมาบล็อกทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยขยายตัวโตขึ้น เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้น มันก็จะบีบทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้น้ำปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถไหลออกไปผ่านผ่านทางอันนี้ออกไปได้ การปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหา มีการฉี่กระปิดกระปอย ปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น และจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรนะครับที่สามารถยับยั้งตัวนี้ได้ผลอย่างชัดเจนมากนะครับ สารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีน ซึ่งมีสกัดมาได้จากพืชหลายๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศนะครับ หรือว่าในฟักข้าว หรือว่าในแม้แต่แตงโม ในสารของเราเนี่ยเรามีการสกัดสารไลโคปีน มาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่น zinc วิตามินดี ช่วยทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันเล็กลงมาปกติ แล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเราได้กินทานอาหารเสริมโทเมซิงของเราเข้าไป ภายเพียงแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะครับ เราก็จะฉี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับด้วยสารสกัดสมุนไพรเราหลาย ๆ ตัวที่ผสมผสานกันจนกลายมาเป็นโทเมซิง แล้วตัวนี้ก็เป็น guarantee product อีกหนึ่ง product ครับ